อุปกรณ์ในเราก็ต้องคัดเกรดครับมี warranty ทุกตัวครับ
ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับไม่มีการดัดแปลงไม่มีแปลงอะไรทั้งนั้น สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเพจนายจริงใจนะครับและราชา Revo นะครับ วันนี้ผมกำลังจะไปที่ร้านปีชาออโต้เซอร์วิสตลาดไทนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับ พี่เอกนะครับผม ผู้จัดการร้านปีชาออโต้เซอร์วิสนะครับผมจะมาทำความรู้กันนะครับ ว่ากว่าจะเป็นรถคอกเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ถึงร้านปีชาออโต้เซอร์วิสนะครับและด้านข้างของผมนะครับก็คือพี่เอกนะครับผู้จัดการร้านปีชาออโต้เซอร์วิสนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอบถามกันว่ากว่าจะเป็นรถคอกนะครับที่ใช้บรรทุกเนี่ยหนึ่งคันนะครับมันต้องทำอะไรบ้างครับพี่เอก
ใส่เพลาลอยใส่แหนบโช้คใส่ตรงเตงบูทใส่ล้อกระทะ เซตระบบ ABS ใหม่ดามกระบะ ใส่คอกครับ
แล้วไอของพวกนี้ครับพี่ของเราเนี่ยมันต่างกับเขาประมาณไหนพี่
อุปกรณ์ข้างในใช่ไหมครับอุปกรณ์ข้างในเราก็ต้องคัดเกรดครับ อันไหนที่เรามี warranty ทุกตัวครับ เช็คดูได้หมดทุกตัวครับมีรับประกันหมดอะไรเกือบทุกชิ้นเราสั่งด้วยตัวของเราเอง
รถของเราเนี่ยก็คือเป็นรถโตโยต้าเนาะ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยในที่ต้องดัดแปลงไหมครับหรือว่าตรงรุ่นทุกอย่างเลยที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยพี่
ตรงรุ่นทุกอย่างครับ
ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับไม่มีการดัดแปลงไม่มีแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับ
ถ้าตัวถังรถหรือว่าตัวคัสซีรถไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยทุกอย่างตรงรุ่นหมดครับ S ก็ตรงรุ่น
ABS ตรงรุ่นด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ที่มาวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนนะครับได้มั่นใจนะครับกับช่วงล่างที่เราทำให้ลูกค้าทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะครับขึ้นอยู่กับอะไรครับพี่
ที่สินค้าและอุปกรณ์แล้วก็การติดตั้งครับ
ทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับขอบคุณพี่เอกมากครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ